สวัสดีครับ ผมศรีภัยอนุวงศ์วรเวชจาก Innovation and Environment Team งานที่ดูแลและรับผิดชอบภายในโรงงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ทั้งหมด ให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ประโยคของ กฎบัตร Corporate Citizenship ที่ผมชอบ ก็คือประโยคว่าบริหารธุรกิจทั้งหมดอย่างยุติธรรม โปร่งใส และมีจริยธรรม เหตุผลที่ผมชอบก็เพราะว่าการทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย ต้องเกี่ยวเนื่องกับกฎหมายต่างๆ คนทำต้องมีความโปร่งใสและมีจริยธรรมอย่างมาก ถ้าเกิดผู้ปฏิบัติ ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมาย และไม่มีจริยธรรมเนี่ยจะนำมาซึ่งความเสียหาย และมีผลกระทบทั้งในบริษัทและชุมชนรอบข้างด้วย สุดท้ายเนี่ยผมขอส่งต่อให้คุณพานิชแสงจันทร์ แผนก Safety Prevention Team เข้าร่วมกิจกรรมเป็นคนต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพินิธิพันประสิทธิ์ครับ จาก Order Processing ครับ หน้าที่ปัจจุบันที่ได้รับมอบหมายก็คือ Support ข้อมูล และบริหารจัดการด้านเอกสารของ Delivery Order ทั้งหมดครับ ประโยคที่ชอบที่สุดในกฎบัตรก็คือ สร้างสถานที่ทำงานแห่งความสุขและความปลอดภัย เพื่อส่งเสริม สวัสดิภาพและพลานามัย ของสมาชิกองค์กร เหตุผลที่ชอบประโยคนี้ก็คือ มุ่งเน้นให้บุคลากรทุกคนในองค์กร มีความสุขในการทำงาน อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดความตึงเครียดจากการทำงานครับ สุดท้ายนี้ผมขอส่งต่อให้กับคุณชัชลิตธิการครับ ในส่วนของ Order Planning ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวัฒมาศเหมกุล พนักงาน Production TSPC ดูแลรับผิดชอบงานเครื่อง mini slitter line ประโยคที่ชอบที่สุดในกฎบัตร Corporate Citizenship ของ POSCO คือ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมการกุศลอย่างแข็งขัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นที่จะแบ่งปันให้กับชุมชนและสังคม เหตุผลที่ผมชอบประโยคนี้คือ การที่บริษัทได้รับมอบโอกาสให้พนักงานได้มีส่วนร่วมกับชุมชนผ่านกิจกรรม CSR ถือว่าเป็นหน้าที่ของพลเมืองดี ต้องรู้จักรับผิดชอบต่อสังคม ผมขอส่งมอบให้คุณสุริยาดันนอกเป็นคนต่อไป ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ ผมวันชัยพิกุลทศครับ อยู่ในส่วน Logistic Team ครับ หน้าที่ที่รับผิดชอบคือ ดูแลควบคุมงานโหลดสินค้าภายในและต่างประเทศ รวมถึงดูแลจัดเก็บสินค้าครับ ประโยคที่ชอบที่สุดในกฎบัตรริเริ่มวัฒนธรรมองค์กรให้น่าเชื่อถือและมีความปรองดองกัน ด้วยการผลักดันเรื่องการบริหารงานบุคคลอย่างเป็นธรรม และการจัดการแรงงานที่มั่นคง เหตุผลที่ชอบประโยคนี้ เพราะเชื่อว่าบุคคลบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะอยู่ภายในครอบครัว ภายในองค์กรต่างๆ จะพบว่ามีความขัดแย้งกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะด้านความคิดหรือการกระทำบางครั้งขัดแย้งกันถึงขั้นสูญเสียมากมาย เราจะเห็นได้จากสื่อ หรือเจอกับตัวเอง ส่วนหนึ่งเกิดจากการไม่เปิดใจพูดคุยทำความเข้าใจกันไม่สามัคคีปรองดองกันครับ สุดท้ายนี้ผมขอส่งต่อกิจกรรมที่ดีนี้ ให้กับคุณรังสิมันยอดสอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ